ซื้อมาจากไหนแม่ค้านั่นน่ะ
ซื้อแก้ม
ซื้อแก้มจะมาขายได้จักมือเหรอ
ได้หลายมื้อแล้ว
มาเห็ดขอนขาว ปลูกเองหรือไปเก็บน้ำปลา โอ้ยแม่ขาวแม่ขาวถวายเบิดเลย
เอาเอาวางวางวางค่ะ
ว่างนี่เด้อเอาว่างนี่ เอาให้แม่ขาวเบิดเลย สาธุเด้อแม่เด้อสุขีมันเสมอมันเครื่องใหม่ความเจ็บอย่ามาไก่ความไข่อย่ามายามครับต้อนรับสู่บรรยากาศอบอุ่นตลาดเทศบาล อำเภอนาแก่นครพนมครับ อุ่นเป็นอุ่นครับทั้งที
อุ่นอุ่นจนหนาอุ่นจนนั้นก็อุ่นจนเฮ้ย
อาหารพื้นบ้านครับหลากหลายแนวอยู่แนวกินอู้เขาอู้น้ำพี่น้องอำเภอนาแก่ครับ แม่งงายแม่งหมูบ บกแข้งพ่อโต จานเท่าใดแม่ค้า
จานละร้อยจ้า
แม่ค้าตลาด ตลาดอะไรนะแม่ค้า
ตลาดสดอำเภอนาแกจ้า
โอ้ยเสียงแหบพร้อมเป็นตะลำมวน
ตลาดนางนอนไง
เห็ดอ่อนๆครับผักหวานอ่อนๆหน่อไม้อ่อนๆแม่ค้าหนาอ่อนๆของขายหลายอย่างครับมีหอดอิหยังหมูขาว
ไข่หมกไข่จักจันค่ะ
ๆไข่จักกะจัน ถ้าจะไหนกินกึบคือเหล้าขาวนี่บ่
จ้า
ไข่บ่
ไข่ ไข่จักจันค่ะ
ไข่จักจัน เอาไปเฮ็ดจังไหนกินมัน
เอาไปบายข้าวเหนียว
ไปบายเขา
จ้าบายข้าวเหนียวคือข้าวเหนียวเหนียวเลย
บายเขากับไข่จักจัน
จ้า
แนวได้ยีกบัดนี้เอ้า
ของแซ่บเมืองนาแก ของแซ่บอำเภอ
ไข่จักกะจันมันออกลูกอยู่บ่นี่
ออกค่ะ
นี่บ่
จ้ามันที่ตกลงดินแล้วมันที่ย่นดิน
ซื้อไปปล่อยซะบ่ขายจังได
อันละห้าสิบค่ะ
อันละห้าสิบ โพดโพ ของหายากแนวใบเขา จอกน้อยๆห้าสิบบาทครับ
จ้า
มันออกลูกได้นำว่าสั่น เอาแนวสุกก็มีเด้อครับตั๊กแตน แนวดิบก็มีแมงกะโซ แม่อีหยังโมโหกัน
แม่งเหนียว
สมัยเป็นน้อยๆเนี่ยผมมาบีบแล้วมันก็สิยกบักเบินขึ้นคือแมคโครนี่
จ้า
เอาของแท้อยู่ตัวนี้
ของแท้
จังไหนแม่นี่
ของปลอมค่ะห้าสิบ
บ่ได้ควายให้นำบ่
บ่ค่ะ กันซื้อแล้วกันไปขัวเอง
ผมเพิ่งเดินทางมาฮอดบางลังหันนี่ครับจากพละเทศบาลวารินชำราบอุบลราชธานีครับมาไกลในจักหน่อย ช่วงนี้มาเลาะๆแถวโซน ภูพานแถวๆนี้ก็เลยมาหน้าแก่ก่อนมื้ออื่นสิไปธาตุพนมครับ เขาบอกว่าตลาดสดเทศบาลหน้าแก่ แม่ค้างามว่าซั่นก็เลยมา แนมหาอยู่เธอก็ตัวอย่างนี้บ่เนาะดิฮะ
งามอยู่บ่
แนมอยู่ที่ท่านพ่ออยู่นี่นะ ให้งามยกมือขึ้นเด้อให้ทายหน่อยเด้อ
เจ้าก็งามแล้วงามหมดละว่ะ
โอ้ของปลาของปลา อีหยังละแม่เนี่ย
น้ำผึ้งก็มีเด้อ
จ้ามีน้ำผึ้งมี
น้ำผึ้งก็มี
แมงจีนายมีต่อน้อมเย็น
ดอกกระเจียวก็มี
ขายหรือมันแกะกินหรือจังไหน
ขายตัว
จากแล้วก็เห็นแกะน้ำกินน้ำ
ยกอ่ะ
หรือจังไหน แกะขายบ่แม่
แกขายกินน้ำ
โอ้ยแล้วนึกว่าแกะเข้าปากไปน้ำว่ามันแกะกินขายจังไหนล่ะแม่
ร้อย
ตองนึงนี่บ่ร้อยหนึ่ง สุก สุกแล้วบ่
ยังบ่สุก
น้ำบ่สุก
จ้าอันนี้ก็ร้อย
โอ้ยอยากซิมได้บาดนี้เฮ็ดจังได๋สิกินได้
ชิมเลย
บ่มีฟืนมีไฟ ปลาแห้งน้ำผึ้ง รอกระเจียวมีเด้อครับตลาดสดหน้าแก่ ทั้งขาวทั้งแหล่เอ็นเอ็น เท่าไรดี
ยี่สิบจ้ะ
เศร้าบาทครับงามงาม แม่ค้าก็งามงามโอ้พอแล้วคนงาม แกแม่แกสิมาซื้อน้ำ จะเฝ้าซิมเหมือนก่อนเลยแหละแก หอสระอ้วกก็มีเด้อครับ ไม่ใช่อ้วกนะครับมันคือหวก จังไหนล่ะแม่นี่ ห้าสิบบาทครับ ใส่ขี้เรียบร้อย นี่แม่ค้าตลาดนาแกก็ได้ บ่ค่อยยิ้มบันไดห่อนยังได้บุนี่ สุกพร้อมกินครับ ข้าวโพดขาวแหล่เหลืองมีหอดอันนี้นี่ ขนมข้าวโพดเฮ็ดแบบเมืองลาวเลยครับเอาเปลือกมันห่อเขาเอิ้นว่า
ข้าวต้มมักสลีข้าวต้ม
ข้าวต้มบักสลีสำเนียงเป๊ะเลยครับ ข้าวต้มบักสลี บักสาลีอีกต่างหาก แมงแข้งมีทั้งแข้งจิกแข้งข้อแข้งเมียบแข้งงายมีเบิดครับ หลายเขียดแหง ผักหวานเหี่ยวก็มี โอแมนผักหวานอ่อนโอ้ยผักหวานเหี่ยวว่าซาน สั่งแมงแข้งมีบริการหักขาให้น้ำเลยครับหักขาสมนะ มันบ่เต้นหนี้ดอก ลักษณะพิเศษของตลาดด้วยครับสิมีวงกลมอยู่เครื่องกลาง นี่นี่นี่เป็นวงกลมนี่ ใส่ใส่คนสวย ดอกไม้หลายเด้อครับมาไหว้พระ กุหลาบก็มี นี่แม่ค้า กำลังพับอยู่นี่เดี๋ยวพายางชมเบิ่งตลาดจักหน้อยหนึ่งครับช่วงประมาณ จักโมงมุดอกลืมละ เกือบค่ำเอาเกือบค่ำ
ขอบคุณนะคะ
นี่แม่ค้างามๆ ธุรกิจการเกษตร ผักนางอ่างหญ้าบักฮงบักหอย
มักตรงนี้แหละนี่
บักไส้บักทั่ว อะไรนะ
มักตรงนี้แหละนี่มักว่าไม่ค้างามอยู่เลย
พักกระเฮวก็ยามาโดนเยอะจะโดนแล้ว
พักเหี่ยวก็ยากมาก
ขายอยู่วงกลมนี่ครับหมุนอยู่นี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 ่ ยาวเฮ็ดเอียดเลียดเลยห่านเล่า ผักสดสดผักใหม่ๆ โน่นน่ะ สดก็ผักกับแม่ค้านั่นแหละ
อุ้ยถูกต้องค่ะ
ผ้ายางส้มกันมาทางในๆครับ ใส่ถุงมัดยางเป็นระเบียบเรียบซ้อย พร้อมบริการรับสมัครแต่คนซื้อ ฝ่าวมามื้อนี้วันอาทิตย์ครับมื้อนี้ หลายหมองหลายบอนก็หยุดการหยุดงานแต่แม่ค้าบ่หยุดครับ บ่หยุดที่จะขาย หาเงินทุกมื้อขายทุกมื้อ ได้เงินทุกมื้อ
บ่ได้ละไอ้บ่ซื้อซอยอ่ะ
จักไปไสเบิดบาทนี่ เฮ็ดเป็นตอก เป็นพูดนี่หยังบาทนี่
พวงละเศร้า
พวงละเศร้า
เศร้า
อาดแล้วก็เฮ็ดดีแท้บ่มันเศร้ามือ
เศร้ายี่สิบนั่นล่ะ บ่บ่แม่นเศร้ามือเศร้าบาท
บักนาวหาที่เหลือบักเขือเทศครับพวงละเศร้า อ๋อแล้วก็เฮ็ดดีแท้ โอ
ซื้อซอยคอยนะแม่
้ มันเป็นแต่เอาไปของข้อหมอลำแท้
เมาอะนะกว่านี่ไปปนกันคล้องคอหมอลำตอนแรก
บักเขือบักนาวเฮ็ดเป็นตรงเป็นตรงเป็นพูดเป็นพูดเป็นย่องเป็นย่วย รู้เฮ็ดทอดบักแตง คักเนาะใหญ่เนาะ นั่งเงาเงาอยู่นั่นเบิดเวียกเฮ็ดแล้วถ้าตั้งแต่ขายแต่บ่ทันได้ขาย
เหงาแหละบุ้ยคนซื้อเลยเหงา
เดี๋ยวเขาส้นด้านในย่างเขามาครับตำตึงเลย
เออมีหยัง
แม่ค้าครับ มัดผักก็มัดแล้ว
มีหยังขายหลายอย่างอยู่ไหน
ปิดควันบักพริกก็ปิดแล้ว
บักพริกก็งามก็งามแต่แต่
ใส่ถุงก็ใส่แล้ว ยังแต่คนมาซื้อว่า <laughs> เหลือแต่อยากขาย
เอาอยู่บ่บักพริกนี่เอาอยู่บ่
โอ้ยบ่มีหมองเฮ็ดกินบักพริกก็ได้ส้มจังหน่อยกันหากบัวปลาใหม่ๆตายังเหลื่อมๆอยู่นี่
หายใจแงบแงบ้
โอ ย หายใจแงบๆอยู่ เอิ้นรถพกเก่าซะแม่ บุอีหลีตัวนี้ยังดิ้นอยู่ตัวนี้ ขายจังไหนล่ะแม่
โลละแปดสิบค่ะ
ซื้อมันไปปล่อยซะบ่ล่ะ โอ้บ่ได้แล้วเนาะตายละ
บ่ตายมันหายใจอยู่นาก็มา
โลละแปดสิบปลางามๆขออนุญาตไทยติดหน้าติดตาในเด้อจักหน่อยติดก้นติดดากไปซะละ ผู้สนับสนุนตลาดนาแกครับยืนแนมใส่แนมขวาอยู่ครับจักสิไปใส่หรือไปขวาดี
ซื้อของหวาน
มาซื้อของหวาน สลัดกันงามๆเศร้าบาท
แซ่บคือหยัง
แม่นบ่ ว่าแม่ค้าอยากขายเอาใส่ถุงมามามาตั้งท่าแล้วก็ใส่ถุงมา
เอาตัวไหนคะเอาตัวไหนคะ
นี่ละสลัดนี่ละเพื่อสุขภาพนี่
เพื่อสุขภาพเนาะ
ถุงเท่าใด
ถุงละยี่สิบค่ะ
เราขายถือของหวานสิบบาท
หวานสิบบาทสลัด
มีกะทิข้าวปุ้น มีหอดน้ำยาแม่ค้าว่าธรรมดาน้ำยาพร้อม เอาสอง
สองแล้วค่ะ
จ้า
สี่สิบบาทค่ะ
ซื้อซอยแล้วก่อน ขายกินเนี่ยเลยมันวะ
ค่ะกินได้เลย
รับประกันแซ่บ
อร่อยค่ะ
อืมบาทนี้สุดๆด้านในนะครับ ปลาแม่น้ำใหม่ๆ ปลาเย็นๆปลาบ่ฮ้อนครับเปิดพัดลมหมุนเลียงเลียงเลียงเนี่ย ขายโลเท่าไหร่ปะนั่ง
ปะนางมีสี่ร้อยสามร้อยห้าสิบแล้วก็สามร้อย
สามร้อยสามร้อยห้าสิบสี่ร้อยครับปลานางงามๆ ปลาย่อนงามๆแม่น้ำยังล่ะ
อันนี้ป่าไม่ได้เคลื่อนลำเปล่า
ปลามาจากทางกาฬสินธุ์ครับเขื่อนลำปาว ตลาดนาแก พอมีอยู่เด้อย่างเข้ามาในในสุดๆครับแม่ค้านั่งเฝ้าปลาอยู่นี่ ทาครัวทาครัว บริการรกขนจกใส่ ปลานิ่นใหม่ๆ ใส่ออก วายเต้นล่ำอยู่อากาศดีดีนะแกอบอุ่นขนาดพี่พี่พี่ ฟดอัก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 อยู่ครับออกซิเจน ว้านี่จะถอดเสื้อลงโดดเถอะเลย คือสีมีแห้งวันนี้ หน้าแกนะครับตลาดสด อาหารทะเลครับโอ้ยหลายอีหลีครับใหม่สดสูบสามาใหม่ๆเลยครับพยากปนปลาหมึกมาเอา ห่อนๆแล้วนี่ครับกุ้งเผา หรือว่าจะเป็นกุ้งแช่น้ำปลากระมาลดครับหลายเต็มสดใหม่ ขายดีบ่จ้า
ดีค่ะ
ผลไม้ตลาดนาแก่เด้อครับสมงามๆเป็นตะแสบเอาในเด้อบุกสมเด้อ ใส่ถุงใส่ถุงมาใส่ถุง นี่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 หกสิบ ตัวได้แสบกว่ากัน
อ่าอันนี้เป็นส้มไต้หวันครับอันนี้เป็นสายน้ำผึ้ง
ตัวนี้สิเป็นสมไต้หวัน ตัวนี้สิเป็นสมไต้เอื้อง เอาเอาไต้หวันมา โลหนึ่งเด้อ ตลาดนาแก่นครพนมเด้อครับ
หอยใหญ่กุ้งใหญ่
สามโลร้อย หอยใหญ่หอยสดหอยแมงภู่รับประกันครับ มีขนทุกอัน สองร้อยครับ
ใช่ไหม
กุ้งนิ่ม แล้วก็ไข่มีหัวนำร้อยหกสิบขายถืออยู่เด้อครับ อ่อนต้นเอ็นเตียนครับหมอสลามมัม เจ็ดอันหาสิบ เป็นตะแซบตัวละ มัมยังใหญ่
ทำเนื้อค่ะ
มัมเนื้อ ถ่ายแม่ค้ากัน
นอน
ขายดีครับ เราเมื่อยเราเลยเศร้ามีแห้ง
แม่นค่ะแม่นมันฮ้อน
ขายมาแต่เช้าแล้วเขาจะได้พัก ของปลาตลาดหน้าแกเด้อครับ ยานางเฮ็ดเป็นน้ำเรียบร้อยเล็กไหลก็มี ปอกอีหยังหมู่นี่กำลังลุยอยู่
หกโตจ้า
ปลาทู่
หน้างอคอหักจ้า
หน้างอข้อหักตลาดใดก็สภาพเก่าครับ บ่มีตัวใดข้อตึงข้อสั้นบ่
ปลาทูตาย
ขายหยังล่ะ ขายของ <laughs> มาตอบกว้างแท้น้อขายของมา อีหยังล่ะของเขาขาย เฮ็ด
กับของหวาน
กับของหวาน ตัวไหนพร้อมกิน
พร้อมกินทุกอย่าง
เอ้ยมันสุกนั่นแหม่มันจะมามันสุกนะ
กินเลย
กินยังไงเห็ดดิบ สิบบาทสี่สิบบาท อามามาซื้อซอย อีหยังร้อยหนึ่ง อันนั้นสี่สิบอันนี้ร้อยหนึ่งเห็ดหยังอันนี้เฮิรน
ฟางเห็ดขาว
ว้ายยังมาหูจักซื้อเห็ดอยู่บัดนี้เห็ดอีเห็ดอีหยังนี่เห็ดอีหยังนี่
เห็ดขอนขาวลูก
ซื้อมาจากไหนแม่ค้าน่ะนะ
ซื้อแก้ม
ซื้อแก้มแต่มาขายได้จักมือเหรอ
ได้หลายมื้อแล้ว
มา เห็ดขอนขาว ปลูกเองหรือไปเก็บน้ำปลา โอ้ย มาซื้อซอยสักอันหนึ่งมา โอ้ยเอาดอกหนึ่งมาดอกหนึ่งก็พอ
บ่ขายซะ
เอาตัวไหนดีคะ
เอาห้องหวานนี่มาซื้อซอยเอามันบ่มีน้ำบ่
ไม่มีนะตัวนี้นะต้องได้ไปผสมเองค่ะ
เอายังล่ะผสม
เอา
น้ำอยู่ไสล่ะสิผสม
น้ำบ่มีนะต้องทำเองจ้ามีน้ำอยู่ในโตโมแมนอยู่บ่
โอ้ยมันคนละน้ำ เอาเห็ดมาซะซื้อซอย
ค่ะเอาตัวไหนดีจะเอาเห็ดฟางหรือเห็ดขาว เห็ดฟางถุงละสี่สิบจะครึ่งกิโล
เห็ดฟางบ่ เอาเครื่องถุง
เอา เอาเครื่องถุงโมมีมีแต่
เอาสองถุง มา ซื้อซอย
เลือกให้ตัวสวยๆ
เอา
ไม่ต้องทอนเนาะติ๊บเนาะ
น้องแก้ม ทอดเนี้ย
ป้าติ๊บขอเลยได้ค่ะ
ขายว่าท่านเก่งเลยครับแม่ขาหน่อย
เออลูกลูกสาวคอยหาก็มาหัดใหม่
ใครแน่แต่ยิ้ม ในขาใหม่อยู่หม้อได้ล่ะ
อยู่มสี่
อยู่หม้อสี่ สิขึ้นหม้อห้าบ่ โอ้
ครับใหญ่
สี่พรุ่งนี้สิบห้า
เอาใส่ถุง
เอาใส่ถุง
เอาตัวไหนคะ เอาที่แกะมันบอก
อืม แกะแล้วเนาะ
เอาตัวแกะมาให้ยะ
ใส่ถุงเท่าไดเกาะนี่
อันละห้าสิบ
บ่เอาสองอันเลย ร้อยหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
เส้นเด้อ
จ้า
เว้ย
สีขาวดีค่ะ คือกัน
แม่แม่ขาวแม่ขาวถวายเบิดเลย
เอาเอาวางวางวางเลยค่ะ
ว่างนี่เด้อ
จ้า
เอาว่างนี่ เอาให้แม่ขาวเบิดเลย สาธุเด้อแม่เด้อแม่ขาวมาตะวัดใดครับ
วัดหลวงปู่โสนบ้านนาโศก
โอ้ ผมถวายเบิดเด้อครับนั่นโยหันนั่นนะ
จ้าจ้า
จ้าแม่ขาวเอาเมื่อเลย
อันนี้
มันก็
โอ้พ่อคนงามตลาดสดนาแก่แล้ว ใส่ถุงใส่ถุง เอาใส่ถุง เอสเปรสโซ่เด้อ ขายกาแฟขายเครื่องดื่มน้ำปั่นหลายอย่างหลายแนวครับ อากาศพอดีพอดีอุ่นๆอุ่นมากเลยซื้อแม่ค้ากันนะแม่ค้าซื้อหยังแม่ค้านะ
ชื่อฟ้าจ้า
ซื้อฝ่ากลางกลางตลาดได้ครับกลางกลางตลาดกาแฟสดมีบริการอยู่ มาโลด อากาศร้อนๆได้การอยู่
ยังไม่ได้ดูดเลย
อากาศร้อนๆครับอย่างหนึ่งแสบอีหลีก็แม่นบักหมู่เด้อครับบักหมู่เฮิมตัวนี้บ่ทันแดงอยู่
นี่นี่นี่ซุปผักติ้วนี่แน่มันแซ่บ
โอ้ยสุปผักติ๋วว่าซ่านแนวแสบ
แล้วแซ่บพะนะซุปผักติ้วหยอดตาซุปผักติ้วสตอบ้านเฮานี่สตออีสานนี่
<laughs> ผักติ๋วครับ ซากุระอีสานสตออีสานบักแข้งอีสานบักเขือเทศอีสานแม่ค้าคนอีสาน
ไอ้ข้าหยอดตาน้ำตาไหลหยอดตา
ขายอย่างไหนบักโม่เฮิม
ออกโม่เฮิมหน่วยสามสิบห้าเอาสามสิบบาท
ใส่ถุง
ใส่ถุงจัดไปเอาสีเหลืองเนาะ
เอาเฮิมนั่นว่าเอาสุก
ห้าสิบอะไรนี่เอาให้หัวหน้าเพิ่นด้วยเนี่ยเอาแบบไหนคือสามสิบบาทนั่นนะสีเหลืองเนี่ยเอาหน่วยใหญ่ๆนี่ให้แล้วมันจังแซ่บเอาแซ่บ
นั่นเห็นบ่แม่ค้าใจดีเอาหน่วยใหญ่ๆว่าซั่น
เนี่ยอันนี้ละเอาน้ำละแค่สามสิบบาท
ลดให้พร้อม
จ้ารถให้พ่อย่านบ่ได้ขายสิบบาทแม่สิบบาทพักติ้วพักติ้วสิบบาท
เอาห่านเจ้าห้ามล่ามไปหอดพุ่นบ่ยันเนี่ย
จ้า
ป๊าดโต
สามตะกร้า ยันเลื่อนลบ
เหย้าปานเรือลบ
แมน
งามงามครับดอกกระเจียวหรือดอกไม้มื้อนี้
ดอกกระเจียวขาว
ดอกกระเจียวขาวสักคืองามแต่เบ้ยตอนซ่อนครับหน่อไม้เลี้ยงอย่างงามคือกันเอาแล้วก็เฮ็ดงามเฮ็ดดีเนี่ย
งาม
พุ่นแล้วคอยพี่คอยเฮ็ดอยู่พุ่นเจ้าเข้าแม่
มันสิถือมือ
บักทั่วสิบบาทหลายอย่างหลายแนวอยู่เด้อครับตลาดสดเทศบาลนาแกอูเขาอูน้ำย่ามมือแรงมาโลดบริการทุกระดับประทับใจได้กินหลายอย่างครับว่าจะถือเงินมาอยากกินแมงแข้งก็มีอยากกินผักหวานมีเห็ดอ่อนๆมีเห็ดเฟืองเห็ดขอนบักพร้าวกล้วยไข่
ไข่ก็มีเด้อ
โอ้แมนอีหลีโลเท่าใด
ห้าสิบบาท
ใส่ถุงเสือสมซอยแม่เราขายมาหลายปีบ่แม่
จ้า
พอสิบปีบ่
กายแล้ว
กายแล้วว่าซั่น ห้าสิบบ่แม่โอ้เราขายถูกนำห้าสิบ บรรยากาศแรงๆครับหน้าแกนครพนม ฝนบ่ตกครับ คือจังทางอุบลนี่แหละ อากาศก็อบอุ่นจักหน่อยส่งบ่ายๆไปหาคำครับ อุ่นเป็นอุ่น ของขายหลายครับพอแล้วอยู่ของป่าก็มีครับ ทุเรียนมาเลยทุเรียน
เก้าสิบบาทค่ะ อันนี้ห้าหกสิบแปดสิบบาท สแกนข้างหน้าเลย
หมอนทองงามๆมาแล้วเด้อครับ แวะได้